สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง โหราศาสตร์ไทยชั้นสูง การตั้งชื่อสิริมงคลตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง เลขศาสตร์ชั้นสูง อายตนะ6ชั้นสูง และพลังเงาชั้นสูง มากกว่า 29 ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับ วันนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์จะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอออกตัวก่อนว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้น ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกคนที่มีดวงเกิดภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน 99% ทุกคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกคนที่เกิดภายในวันนี้นั้น ยังมีลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การสั่งสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะโง่เฮงที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป การใช้เครื่องรางของขลังที่แตกต่างกันออกไป และลัคนาราศีตามเวลาที่เกิดแตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน 99% แล้วก็ จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้รับผลคำพยากรณ์ที่มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ เนื่องจากสามารถเจาะจงดวงรายละเอียดเฉพาะรายบุคคลเพิ่มเติมมากขึ้น ตามลักษณะที่แตกต่างกันออกไปได้มากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการทำนายดวงชะตาให้กับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 ด้วยการตั้งจิตเป็นสมาธิด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์และ เลือกไพ่ทาโร่มาจำนวน 10 ใบนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนในตอนนี้ก็คือ King of Holy Water ไพ่ใบที่2 Three of Swords ไพ่ใบที่3 Five of Sticks ไพ่ใบที่4 King of Sticks ไพ่ใบที่5 Nine of Garlic Flowers ไพ่ใบที่6 The Sun ไพ่ใบที่7 Queen of Garlic Flowers ไพ่ใบที่8 King of Knives ไพ่ใบที่9 Seven of Garlic Flowers และไพ่ใบที่10ที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนในตอนนี้ก็คือ Van Helsing เอาละครับตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะทำการทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับดวงชะตาของตัวคุณก็คือ จะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นนะครับอายุมากกว่าตัวคุณลักษณะผิวขาวท้วมเข้ามาทะเลาะเบาะแว้งกับตัวคุณ เรื่องหน้าที่การงานนะครับก็อย่าไประเบิดอารมณ์ใส่ผู้ชายคนนี้หรือว่า ใช้อารมณ์ถกเถียงกันไม่งั้นการทะเลาะก็จะวุ่นวายไปกันใหญ่นะครับ คุณก็ต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอเพราะบางครั้งคุณก็ใจร้อนนะครับระเบิดอารมณ์ใส่คนรอบข้างทำให้ทีมเวิร์กเนี่ยขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นระวังคำพูดระวังอารมณ์ตนเองในเดือนนี้ให้ดีนะครับก็จะแก้ได้และ ระวังสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจภูมิแพ้อากาศนะครับหรือโรคระบบติดเชื้อทางเดินหายใจอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยให้แน่นหนาให้ดีนะครับก็จะได้ไม่เกิด การติดเชื้ออะไรต่างๆนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วย แล้วก็อย่าไปมีเรื่องมีราวทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครเขาในเดือนนี้ให้ระวังอารมณ์ตนเองนะครับ และถ้าตัวคุณมี เพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักหรือว่ามีญาติห่างๆนะครับ ก็จะ มีปัญหาการ ถกเถียงกันในเรื่องจุกจิกและน้อยเป็นประจำนะครับเพราะว่าเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักหรือว่าญาติห่างๆเนี่ย ก็ชอบแช้ลมต่อตัวคุณนะครับก็เลยทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นประจำเพราะฉะนั้นเวลาทะเลาะเนี่ยมักจะทะเลาะกับคนที่ไม่สนิทกันซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับแต่ถ้าตัวคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันหรือว่ามีญาติห่างๆเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะสามารถช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้ดี มาก พอสมควรในเดือนนี้ในเวลาเดียวกันด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันไปบ้างก็ตามเพราะฉะนั้นก็ต้อง ผูกมิตรกับเพื่อนร่วมงานเอาไว้ก่อนก็จะดีมากนะครับ และในอนาคตคุณก็มีโอกาสเข้าไปพบปะสังคมผู้คนจำนวนมากทั้งชายหญิงนะครับแล้วก็มีขาดคนช่วยเหลือตัวคุณแน่นอนนะครับเวลาคุณเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินนะคะมักจะมีคนยื่นมือให้ความช่วยเหลือตัวคุณได้ทันท่วงทีนะครับก็เรียกว่าได้เข้าไปพบปะสังคมผู้คนจำนวนมากเลยไม่ขาดการอุปถัมภ์แน่นอนนะครับ และถ้าตัวคุณมีเพื่อนสนิทหรือว่ามีพี่น้องเป็นผู้ชายนะครับก็จะสามารถให้คำแนะนำปรึกษาหรือว่าช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมาก พี่น้องเพื่อนสนิทนำความสำเร็จเรื่องการเรียนการศึกษาเรื่องหน้าที่การงานมาให้คุณได้รับรู้แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากในเวลาเดียวกันนะครับ และตัวคุณนะครับก็จะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นอายุมากกว่าคุณเร็วๆนี้นะครับ ผิวดำแดงรูปร่างสันทัดนะครับเข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องการงานได้ดีมากขอให้ตัวคุณเปิดใจรับฟังนะครับ แล้วก็มีผู้ชายเข้ามาอีกคนนึงลักษณะผิวดำท้วมนะครับ อายุมากกว่าตัวคุณเช่นเดียวกัน เข้ามาให้ความช่วยเหลือปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากนะครับ แล้วก็จะมี ผู้หญิงนะครับลักษณะผิวขาวบางนะครับ อายุอ่อนกว่าตัวคุณนะครับ เล็กน้อยเข้ามาช่วยเหลือคำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีชายหนุ่มปรากฏตัวขึ้นอีกคนหนึ่งลักษณะผิวขาวบางนะครับ เข้ามาช่วยเหลือคำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากอย่างที่บอกไปคุณจะได้เจอ สังคมผู้คนจำนวนมากและไม่ขาดการทำช่วยเหลือแน่นอนถ้าดูคุณมีบุตรหลานบริวารเด็กๆที่เป็นผู้ชายนะครับก็จะสามารถช่วยเหลือเรื่องการงานและก็เรื่องการเงินได้ดีในระดับปานกลาง ไม่เกิดการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ใดทั้งสิ้นนะครับพึ่งพาอาศัยได้โดยเฉพาะถ้าตัวคุณมีบุตรหลานบริวารเด็กๆในวงงานที่เป็นผู้ชายนะครับก็จะช่วยเหลือเรื่องการงานได้ดีมากนะครับ ในอนาคตตัวคุณจะมีปัญหานะครับการทะเลาะเบาะแว้ง กับผู้ใหญ่ในวงงานนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้หญิงแช้ลมต่อตัวคุณนะครับทำให้ทะเลาะกันบ่อยเวลาทะเลาะกันคุณก็จะไม่ยอมแพ้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆเอาใจผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงในวงงานให้มากขึ้นจะได้ไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งกันหรือว่าเกิดขึ้นได้น้อยลงได้นะครับระวังปัญหาเรื่องเอกสารต่างๆต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วนจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ ระวังเรื่องทีมเวิร์กในเดือนนี้เอาไว้ให้ดีนะครับอย่าแช้ลมนะครับต้องพูดจาดีอยู่เสมอก็จะแก้ได้นะครับ ถ้าทุกคุณมีญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย หรือมีผู้ใหญ่ในวงงานเป็นผู้ชายนะครับ ก็จะเข้ามาให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากทำให้หน้าที่การงานของคุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นได้รับแรงสนับสนุนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรื่องการงานจากผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้ชายได้ดีมากนะครับ การเงินนะคะของตัวคุณก็จะมีเงินเก็บสะสมเพิ่มมากขึ้นในระดับปานกลางนะครับก็ต้องใช้เวลาในการเก็บสะสมขึ้นด้วยในเดือนนี้นะครับคุณอาจจะมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งแต่ว่ามีความคิดว่าอยากจะนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างดีแต่เหมือนกับว่ายังอยู่ในช่วงเก็บหอมรอมริบอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพยายามที่จะ ทำงานอื่นเสริมด้วยนะเพื่อที่จะมีรายได้เข้ามาหลายช่องทางเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็วางแผนเรื่องการใช้เงินเพิ่มมากขึ้นจะดีมากนะครับในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็ต้องทำในสิ่งที่คุณชอบแล้วก็ถนัดนะครับ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะมันถึงจะค่อยๆก้าวหน้า แล้วก็เรียกว่าอยู่ในช่วงเก็บหอมรอมริบนั่นเองก็ต้องเก็บเงินจำนวนหนึ่งให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปลงทุน สำหรับในเดือนนี้ก็อยู่ในขั้นของการวางแผนนั่นเองนะครับ และเวลามีผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้ชายนะเข้ามาอุปถัมภ์หรือว่าช่วยเหลือแนะนำอะไรเรื่องการงานก็ขอให้ตัวคุณเปิดใจรับฟังนะครับ เพราะว่าผู้ใหญ่เป็นผู้ชายเนี่ยมักจะช่วยเหลือเรื่องการงานแล้วก็เรื่องการเงินได้ดีในระดับปานกลางในเดือนนี้นะครับ จะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคตลักษณะผิวขาวท้วมนะครับเข้ามาให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากนะครับ ขอให้เปิดใจรับฟังแล้วก็ช่วยเรื่องการเงินได้ดีในระดับปานกลางด้วยไม่เกิดการขัดแย้งและผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ และคุณก็จะมีโอกาสเข้าไปสัมผัสเกี่ยวข้องกับเรื่องพระศาสนาบทวัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการทำบุญสุนทานบางอย่าง ทำให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่แคล้วคลาดปราศจากอุบัติเหตุทั้งปวงนะครับ ส่วนในเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับก็ทำนายว่า ครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้ชายนะครับจะช่วยเหลือตัวคุณได้ดีมากหรือว่าให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องการเรียนได้ดีมากนะครับขอให้เปิดใจรับฟัง แล้วก็ พี่น้องเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชายนะก็จะช่วยเหลือเรื่องการเรียนการงานได้ดีมากหรือว่าทีมเวิร์กจากคนใกล้ชิดนะครับ อย่าไประเบิดอารมณ์ออกมาใส่เพื่อนร่วมงานเพื่อนในโรงเรียนหรือเพื่อนในมหาวิทยาลัยก็เท่านั้นเองนะครับ ไม่งั้นทีมเวิร์กก็จะวุ่นวายหรือว่าทะเลาะกันบ่อยมากแต่ว่าเดือนนี้ผลการเรียนก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับ ไม่ได้มีสอบตกอะไรนะครับก็ขอให้เรียนด้วยความสุขสนุกสนานนะครับแล้วก็จะผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ก็เรียกว่าราบรื่นเรื่องการเรียนดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภยังหยิบไม่ได้ทำนายว่าอย่าเพิ่งไปเสี่ยงเยอะนะครับ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะทำนายว่า ตัวคุณจะมีโชคเรื่องความรักกับผู้ชายลักษณะผิวขาวท้วมเข้ามาอายุมากกว่าตัวคุณนะครับ แต่ผู้ชายคนนี้พอคบกันไปแล้วเนี่ยก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยมากหรือว่าไปกันไม่ได้นะครับ หรือเจอปัญหาความหึงหวงรักซ้อนซ่อนรักอะไรเนี่ยเกิดขึ้นนะคะทำให้ ความสัมพันธ์เนี่ยย่ำแย่หรือคุยกันไม่รู้เรื่องเลยก็ว่าได้ก็เรียกว่าอาจจะเข้ามาแต่ว่ายังไม่ใช่คู่แท้นะครับสุดท้ายคุณก็เจ็บปวดที่หัวใจไม่ว่าคุณจะคบกับใครนะครับ บางทีคุณก็ไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วต้องดูให้ดีๆก่อนว่าช่วงนี้คุณจะรักใครก็ตามอาจจะเป็นปัญหาเรื่องรักสามเศร้าหรือว่าปัญหาเรื่องความหึงหวงนะครับรักใครชอบใครคุณก็ควรที่จะแสดงความรักเดียวใจเดียวออกมาอย่าไปคบซ้อนไม่งั้นอาจทำให้เกิดปัญหาความเข้าใจผิดเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนรักได้ทำให้คนรักไปคบคนอื่นไว้เผื่อเลือกเอาไว้บ้างก็เลยทำให้เกิดปัญหารักซ้อนซ่อนรักซึ่งกันและกันทำให้คุณอกหักหรือความรักไม่ได้ดั่งใจคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรที่จะรักเดียวใจเดียวนะคะหรือว่าคบทีละคนดีที่สุดนะครับ แล้วก็อย่าระเบิดอารมณ์มาใส่คนรักไม่ว่าคุณจะคบใครก็ตามคุณก็จะอารมณ์เสียง่ายในเดือนนี้ระวังคำพูดระวังการใช้อารมณ์ต้องพูดจาอ่อนโยนต่อคนรักอยู่เสมอนะครับแล้วก็รักเดียวใจเดียวนะครับ เพียงแค่นี้เรื่องความรักปัญหาการทะเลาะก็จะได้ลดน้อยลงหรือว่าไม่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านปัญหาเรื่องการขัดแย้งกันไปได้ในที่สุดนะครับ แล้วคุณก็จะมีโชคเรื่องความรัก เข้ามาอีกนะกับผู้ชายลักษณะ ผิวดำแดงนะครับ รูปร่างสันทัดอายุมากกว่าตัวคุณนะครับ แต่ผู้ชายคนนี้ ก็มี ผู้ชายผิวขาวบางนะครับ ที่เป็นชายหนุ่มเข้ามาแย่งความรักไปนะครับหรือว่าเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะครับเป็นผู้ชายผิวขาวบางที่เป็นชายหนุ่มนั่นเองคุณก็เลยเจอปัญหาเรื่องรักซ้อนนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณต้องดูให้ดีก่อนว่าผู้ชายผิวดำผอมอายุมากกว่าคุณคนนี้เขามี เจ้าของแล้วหรือยังเป็นผู้ชายผิวขาวบางนะครับ ที่ยังเป็นหนุ่มๆอยู่นะครับ ก็ต้องระวังเรื่องปัญหารักซ้อนนิดนึงนะครับ แล้วคุณก็จะมีโชคเรื่องความรักครั้งใหม่กับควีนลักษณะผิวขาวบางอีกคนหนึ่งนะครับ อายุอ่อนกว่าตัวคุณนะครับ ควีนผิวขาวบางอายุอ่อนกว่าตัวคุณนะครับ ก็จะ มี ปัญหาเรื่องรักซ้อนหรือว่ามีผู้ชายผิว ดำรูปร่างท้วมนะครับ อายุมากกว่าคุณเข้ามาแย่งความรักไปนะครับ ก็เรียกว่าความรักเดือนนี้ไม่ได้ดั่งใจเวลาคุณรักใครคุณก็ได้เจอแต่ปัญหารักซ้อนทั้งนั้นเลย หรือคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเป็นต้นคุณก็ต้องดูให้ดีก่อนเขามีแฟนแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าคุณ ไม่รักเดียวใจเดียวหรือว่า ทำเป็นคบซ้อนนะครับควีนผิวขาวบางคนนี้ก็จะไปคบกับผู้ชายผิวดำท้วมเอาไว้เผื่อเลือกโดยทำให้คุณ เกิดปัญหาเรื่องรักซ้ำรักซ้อนขึ้นมานะครับมันก็เลยเป็นความรักที่ไม่แน่นอน เจอแต่ปัญหารักซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วิธีแก้ไขก็คือคุณก็ต้องรักเดียวใจเดียวนะครับแล้วก็ พูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอแสดงความรักเดียวใจเดียวออกมานะครับแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์นะครับ แล้วก็ เอาใจคนรักให้มากขึ้นเพราะคนรักชอบคนที่เอาใจเก่งแล้วก็โรแมนติกมีความเป็น Family Man นะครับรักบ้านรักครอบครัวรักเดียวใจเดียวพูดจาอ่อนโยนมีความเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องแสดงจุดนี้ออกมาให้คนรักเห็นได้มากขึ้น เสน่ห์ของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับ ท่านสุภาพสตรีนะครับคุณก็ต้องทำตัวให้อ่อนหวานนุ่มนวลมากกว่านี้แล้วก็เอาใจเก่งแล้วก็พูดจาอ่อนโยน แล้วก็แสดงความรักเดียวใจเดียวออกมาหรือว่าคบทีละคนนะครับปัญหารักซ้อนในอนาคตจะได้ไม่เกิดขึ้นแล้วคนรักก็จะได้หลงเสน่ห์ในความ อ่อนโยนแล้วก็เอาใจเก่งตัวคุณด้วยนะครับ เสน่ห์ของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าในเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะรักใครชอบใครนะครับคนรักก็จะนำความสำเร็จเรื่องการงานให้คุณรับรู้หรือว่าพึ่งพาใส่เรื่องการเรียนการงานได้เป็นอย่างดีนะครับคนรักอะ ก็เรียกว่าคนรักพึ่งพาใส่เรื่องหน้าที่การงานได้คนรักแสดงความเป็นผู้นำสูงออกมาในเดือนนี้นะครับ ก็เรียกว่ามีเข้ามาหลายคนแต่ก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องปัญหารักซ้อนถ้าคุณ คบทีละคนหรือแสดงความรักเดียวใจเดียวแล้วก็พูดจาอ่อนโยนแล้วเอาใจเก่งให้มากกว่า คู่แข่งเนี่ยนะครับ คุณก็จะมีชัยชนะเหนือคู่แข่งแล้วคนรักก็จะกลับมารักคุณคนเดียวได้นะครับ ก็จะแก้ได้นะครับ แต่ว่าเดือนนี้รักใครชอบใครก็ยังไม่มีการเลิกลากันไปนะครับยังสามารถที่จะคบกันได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นก็ขอจบคำทำนายนะคะสำหรับผู้ที่เกิดใน วันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2564 แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ผลิตคลิปการทำนายการกุศลดีๆแบบนี้ เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวคุณดีขึ้นในทุกๆเรื่องด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้เลยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ